แต่ไมไ่ใส่พ่อน้าม,มาตอ่อต่อมาเนาะอนนัันนน้ก็ก,กำลังจะปลูกนะไม่หกไม่สร้างเลยแหละเป็นเขาเนาะอาม่ตอกมัดวิธีพื้นบ้านแต่นี่วิธีชาวบ้านแ้น่เนาะบักบักนี้เนาะบักนี้บักนี้เราก็เลาะเคาะแบบวิธีดังเดิมแท้ๆคล้า,ายๆคือกับ ห้องสังกระสีเนาะปัจจุบันสบ,บายดีพี่น้องบ,บ่ว่าสิอยู่ฟังลราฟังไทยกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีสาบานและมาหาเศร้ากิมเนาะเอ่อปกติปฏจยอยูบ้านยังแต่ว่าเพิน่นมื้อนี้เพิ่นมาอยู่บ้านน้อยเอ่อเพิ่นมาจุดห้เนาะมาช่วยจุดห้ช่วยช่วยอช่วยแมย่จุดห้เนาะ อ่ามื่อนี้บอยเซอรได้มีโอกาสมามาบานน้อยแต่ว่าบ่งบอว่า,าเราซียูดย่ด้วยบอเนาะซียู่ด้วยบอเซากิมอยู่บอน,นี้นี้อยู่าบานน้อยหรือว่าอยู่สลัมบอน,นี้นี้บ่งบอว่าเมื่อน,นี้เราซียู่ด้วยบอเดี๋ยวบอยเซอร์จะเขาไปทำกับพี่น้องพร้พอมๆกันเลยเนาะ nên nhỏ, canh gió đinh nam đó năm nhau. Một mùa và đó, này, này. Bài đi bọn đi. Ba đi. Ba đi. đi. Ba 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 đi. ซื้อกิมน่ะอยู่บ I mean, ่อีกิมน่ะอยู่บ่เออไปยังไปจุดให้โอ้เซากิมไปจุดให้พี่น้องโอ้เดี๋ยวอ่ารอท้าเซากิมมาอ่าสิได้มาลิ้นนําเซากิมเนาะพี่ที่อย่นี้นี้เนาะมาปลุกเงินหรือว่าปลุกสลัมอย่1 2 7 0 ซ้ำซ้ำลังคาเหยื่อพี่นอ้องโอ้นำสะดวกนำใส่อ่าต่อมาแต่ไม้ใส่อ่ข้อน้ำมาต่อต่อมาเนาะอันนั้นก็กำลังจะปล,กกลุกโลกไก่ซุ้มไก่เพื่อนก็จะใส่แบบนี้เลยพี่นอ้องใส่ ไม้เฮียหรือว่าไม้ไม้หกไม้สร้างนีสร้างสร้างเป็นชุมไก่เอาเล็บงวมันสร้างลายขัดขึ้นแล้วก็เอางวมไว้แล้วก็ไม้ขัดไปเนาะพี่นอ้องนี่อันนี้เขาจะเฮ็ดค้อไก่นะพี่น้องเฮ็ดค้อไก่ก็เอาไม้คำเนาะไม้เป็นงามเป็นบักคำเฮ็ดเป็นขเขาหรือว่าเป็นข้างอ,อันนี้ยังไม่ไดม้มองเอ้พี่นอ้อง ไม่หกไม่สร้างเลยแหละเป็นเขาเนาะอะมิตอกมัดอะมิตรอกสายมิตอกมัดแต่ว่ามันเหี่ยวเนาะอันนี้นะมันเหี่ยวจะปนี้เห็นไหมพี่น้องนี่ใส่ไม้คำแบบนี้เลยพี่น้องใส่ไม้ไม้อันนี้บางงานก็จะเอาเล็กมาตอกตอกเนาะอะนั่นสานเป็นกระจ็ดสานย้อนออกมาเลยพี่น้องอื ใส่นามกัดส,สะดวกสบายเนาะเด็กคนจะใส่ทอ่อซื้อท่อตัวนี้มาต่อจากหไม่ถึงมาเนาะต่อจากห้วยแล้วก็มาสุดฉันนี่วิธีพื้นบานแต่เนี่ยวีที่ซาบานแต่เนาะบักบักนี้เนาะบักนี้บักนี้แล้วก็เลาะเคอแล้วก็จะ,ละเลาะคอนาะพี่นอ้องเลาะคอคะแล้วก็ไม่ไม่ทำเห็ดเป็นห้าเด้เนาะ ในทำันนี้มหาห้านี้ทำเพื่อสะดวกในกนารใส่หรือว่าซักเอาตุกมาตุง้งเนาะตุกน้ำเด่มตุกน้ำใส่มาตุง้งอ้ําน้ำก็จะสบายเนาะพี่นอ้องอ้ํน้ำก็จะอาบอยนี้แล้วตรงนี้นั่งอาบเลยพี่นออ้องนั่งอาบเลยเนั่งอาบเลยพี่นอ้องวิ่งขี้พื้นบาน,พ,นาบบาพี่น้องจะใส่แบบสบายเองก็เป็น หาตักเครื่องหาตักงครับพ well, so. ี่น้อง้ยกินกินเสื้ออ่าพี่น้องกินเสื้อแน่พี่น้อง อ,อันนี้พเจ้าเอาไม้ฮกเนาะไม้ฮกมาสร้างมาเห็ดแบบพื้นบ้านเอาอตัวนึงตัวน,งวนึงเลาะคออเราจะเอาง่ายไปเนาะแต่ว่าวเอาตัวนึงง่วง่วมเพ็ดเป็นเป็นคั้นเป็นคั้นมาเนาะเนาะนี่จะใส่แบบวิธีดังเดิมแท้ๆคลายๆคือกับห้องรัางกระซี่เนาะปัจจุบันกนจะใส่แบบนี้ เวลาฝนตกมาก็จะไล่เข้าห้องนี้ห้องที่เพนนื่นอนันเลาะคอเลาะตา,อาเอาง่ายขึ้นตัวนี้ก็จะเอาหวามลงเนาะพี่น้องแล้วก็จะใส่ห้างดินห้างดินที่เพื่อนใส่แบบให้น้ำไล่ออกออกขั้นแล้วก็ออกนี้เนาะเรียว่าปิดคัดพร้อมจะบว๊วยเงมันสลดลงหรือว่ามันไล่ลงไม่มันไล่ลงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นตู้หฮองสี่จะใส่เอาฮองสีมาตั้งไว้แล้วก็ใส่น้ำมันกระชวยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อว่าสีเขาบ่ให้ได้ตั้มมาได้เสียเวลาเนาะก็จะใส่จักเนาะจักมาตั้งแล้วก็ใส่เ,เรียกว่าฮองสีเนาะมาใส่สีเขา นี่กระเจี๊ยมอเอินา่าหางมูนหน่อยพี่น้องหางมูนที่เป็นเกลือมูนเพา่วรจะเอาหั่มเอาเขาเปลี่ยนเลยว่าเอาหัวาห่านใส่ใบนี้ใส่ใบนี้และวมูนจะมากินแนล้วพี่น้องอเลี้ยงมูลเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บอนที่อยู่ประจําเอิน่าอยู่ประจำเนะาะบอสว่กระท่อมคาราวาเดิมาอยู่ประจาําบ่อหรือว่ามาอยู่ซัวข้าวเาขากระบอาอยู่มาอยู่ประจำะพี่น้อง ม <To> ันอยู่ประจําอันนั้นก็สิแนบกันเนาะก็จะเลือกอันเอเอาไม้6เฮ็ดแบบลักษณะว่าเอาเอาง่ายเอาความกันเนาะอืม นี่จะแม่า ШАrukbut a h ะพี่น้องเอ่อเหล however the name of My life væit ง comparative restaurants r environments de nish secondo anti-änger or a ันนี้ก็นี่เอาไม้เอ่อเพ particular. Is that so? e r างใส่ daran moje par et garmos h a y ล็กเนาะบ่ได้ตกเ Astmission then I have remembering. Acho מע ุ e ไม้ r fog e m i ่ l e y trans Proncolor everyone ال sidedaraan fot ik mad baik emingley b o d น็จะเห็ดหน้าน้าเลยเอาคอมองคอมองแล้วก็จะเอา,เอาไม้เยี่ยงยองเพื่อว่าบา,าให้มันลมพัดผิวลมพัดออกอันนี้ก็เส้นเดียวกันพี่น้องจะคล้ายคือกขึ้นกันจะเห็ดเราเข้าไวสลามเรียกว่าบันน้อยอมีได้ข้อพวยเห็นแบบนี้เนาะ สบายดีสบายดีเออสบายดีไม่จ้องฮ่าจ้องบรุรไปจุนให้บ่ฮะยังจะแม่เท้าโอ้บุรีพิจุนให้อา่ามีแต่ผู้เทากับเด็กน้อยเนาะ <No. S 2> เออยังแต่ผู้เทากับลูกกับล้านอา่เป็นจะเลี้ยงมาเลี้ยงมุ้งไว้ เอตามสลามนี่เลยพี่น้องบรรยากาศอยู่สลามอ่าพุ่นน้อยเด็กกินขนมเนาะเนาะ